Good evening ค่ะ ห่อยามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในห่อยาเนี้ยมีอะไรบ้างหน้าซองมันเขียนเอาไว้ นี่เดี๋ยวจะเทให้ดูค่ะ อันนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นฟ้าทลายโจรค่ะ นี่ทรงเยอะมากเลยนะเนี่ย ของเราได้ของของที่พี่หมอจัดให้อ่ะ โห เม็ดมันน่ากินมากกว่านี้อีกอะไอ้นี่อะไรอีกอะวันนี้ยาพาราค่ะ ยาพื้นฐาน เวลาปวดมีไข้ คือตอนนี้ก็ปวดอยู่นะ อันนี้ยาแก้แพ้ ค่ะ ให้มาสิบเม็ดก่อนนอน ขอยานอนหลับได้ไหม เจ็บคอ อันนี้อะไรอะคะ ยาแก้ไอ จริงๆเรายังไม่ไอนะ เราควรกินไหมที่เราถ้าเรายังไม่ไอ แต่เราแค่เจ็บคอ เจ็บคอเสมหะยังไม่มี แต่เจ็บคอหนักมากเลยอะเราควรจะกินไหม หรือยังไม่ควรกิน นี่มียาแก้ไอมะขามป้อมมาให้ เอาเถอะ เขาบอกว่า เอ่อ ให้ดูแลรักษาตามอาการที่เป็น <coughs> ก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันจะแค่ไหนอาการที่เป็นเนาะ เอ่อ คนอื่นเขาก็ยังไม่ได้เจ็บตัวกัน แต่เราเนี่ยเจ็บตัว เจ็บแบบมันเหมือนใครเอาอะไรมาบิด บิดตัว บิด บิด บิดกล้ามเนื้อ แล้วมันเจ็บทั้งนั้นนะทั้งตัวเลยนะคะ เป็นริ้ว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 ลงไปแบบเนี้ย เจ็บมาก มันเจ็บตัวไปหมดเลย แล้วมันไม่สบายตัว มันเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่ตลอด ไข้มันก็ลุมๆอยู่ตลอดเวลา เออ คนอื่นเขาก็ไอเขาคอกคอกแคกแคกกัน แต่เราไม่ไอ จะไม่ให้ จะไม่พยายามไอ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะซื้อหอมแดงมาให้กิน <laughs> หอมแดงแล้วก็ เอิ่ม อะไรนะ มะนาวเกลือนะ จะไม่ ถ้าไอก็คงจะตายแน่เลยอะ เพราะว่ามันเจ็บ เจ็บหน้าท้อง เออ ไม่อยากไอเหมือนน้องเขา อืม น้องเขาบอกว่ายาพี่เยอะกว่าหนูอีกอะ ของหนูมีแค่ยาพารากับยาแก้ไอ เออ นี่นะคะ โอเคนะคะ อัปเดตยาให้ดูของวันนี้ เอ่อ ว่ายามาแล้วได้มาเป็นแบบนี้ ขอบคุณรัฐบาลค่ะ ที่ดูแล อย่างดีนะคะ นอนดีค่ะ ก็มีกินค่ะ ตามเวลาที่เขาจัดให้นะคะ ขอบคุณค่ะ